สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับเนาะอ่าเมื่อคืนนี่กับฝนตกนะครับฝนตกทุกพื้นที่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะอ่านะครับเนาะมาเมื่อนี้ เดี๋ยวเซลล์จะพา นะครับเดี๋ยวเซลล์จะมีการส่งมอบรถนะครับวันนี้เนาะเป็นรุ่น L สามสองหนึ่งแปด SP นะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับโปรนี้พิเศษนะครับโปรฟรีดาวนะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับมีทั้งผานใบมีด ดันดินและก็โรตารี่นะครับเนาะอันนี้กำลังจะเตรียมนะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าต่อไปมามาเบิ่งกันว่าเซลล์ออดจะพาไปส่งมอบอยู่ไสเนาะครับเนาะตามเซลล์ออดมาเลยมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวช่างก็จะได้ส่งมอบกันต่อนะครับตอนนี้คือทางลูกค้านะครับกำลังอ่าทดลองนะครับ ทดลองการใส่รถอยู่นะครับเนาะอ่า เดี๋ยวเซลล์ออดกลับมาส่งมอบให้กับลูกค้าถึงบ้านแล้วนะครับเนาะก็คืออ่ารุ่น L สามสอง SP หนึ่งแปด นะครับพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินผานหาและก็โรตารี่นะครับเนาะสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นลูกค้าใหม่นะครับที่อาจารย์เพิ่นได้เข้าไปติดต่อนะครับเพื่อที่จะอยากได้รถไถมาใส่งานเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับผมอ่าอาจารย์รู้สึกยังไงครับที่ที่เฮ็ดคิดจังไงถึงได้เข้าไปติดต่อประสานงานกับทางคูโบต้าปิติแทรกเตอร์เฮา
โอ้ยอยากได้รถนี่แหละครับ
เนาะ
ครับมันมีรถไถนา
อ๋อครับผมครับดำเนินการยักมือครับอาจารย์
ครับ ก็ประมาณสามมือครับ
รับรถเลย
ครับ
อ๋อครับผมบริการถึงบ้านเนาะ
ครับ
ครับผมฮักกะพ่อหนาเซลมือเนียนบ่อาจารย์ซื้อกันทางโทรศัพท์เลยนะครับเนาะนี่ก็คือเป็นอ่าวิธีการขายออนไลน์แบบใหม่นะครับนะแต่ว่าเราให้ลูกค้าจริงส่งมอบจริงและก็มาสาธิตจริงนะครับเนาะอ่ากะจังใดก็ขอให้อาจารย์กับครอบครัวนะครับเฮงๆมันหมานนะครับนอกจากจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับนะเรื่องการบริการหลังการขายไม่ต้องห่วงนะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้ที่
ครับเห็นหน้า <laughs> ครับครับ ครับ ครับครับ ครับ
ศูนย์ แปด แปด ห้า หก เก้า สอง ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับจังใดก็ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับครับ